สิบหก ปีผ่านไปแต่งงานกันแล้วนะคะ ย้อนชมโมเมนต์ไบรท์เจอโตครั้งแรก สิบหก ปีก่อนสัมภาษณ์กันกลางสยามค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงอีกคู่ของวงการด้วยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาสอีฟที่น่าจดจำสุดๆเลย มีนักร้องเสียงหนุ่มสุดหล่ออย่างคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอผู้ประกาศข่าวคนสวยอย่างไบรท์พิชญทันจันทร์พุทธแต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีท่ามกลางเสียงชื่นชมกันอย่างล้นหลาม วันนี้เราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมอีกโมเมนต์น่ารัก เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สิบหก ปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยสาวไบรท์เริ่มทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงค่ะ จึงมีโอกาสไปเจอหนุ่มโตครั้งแรก ซึ่งหนุ่มโตเองก็มาในฐานะแบบแขกรับเชิญ เป็นหนุ่มนักเปียโน ทั้งคู่ได้มาเจอกัน มีการพูดคุยสัมภาษณ์กันกลางสยามสแควร์ เอาเป็นว่าโมเมนต์เก่าๆหาดูยากแบบนี้จะน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ